ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:10 น.นะคะ ปรางอ่ะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสงครามวันนี้กลับบ้าน บ้างแล้วก็วางแผนว่า จะพาพ่อไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งซึ่ง ก็ลังเลแหละ
<laughs> เอาล่ะเปิดคลิปมาก็ลังเลเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับปรางในช่องปรางไปคนเดียวจริงๆแล้วคลิปนี้ตั้งใจพาพ่อไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกแชร์การเดินทางนั่งเรือชิลกินก๋วยเตี๋ยวนะคะและจะคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการลาออกจากงานซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าแผนที่วางไว้ทั้งหมดนี้ไม่เป็นไปตามแผนเลยค่ะเพราะพ่อเขาก็มีภารกิจที่สำคัญกว่าการเดินทางเนอะดังนั้นคลิปนี้จึงกลายเป็นไดอารี่ที่เขียนด้วยคลิปกับช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันระหว่างพ่อกับลูกนั่นเองค่ะ และสำหรับการเดินทางไปลงมหาชัยแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามหรือต่อรถไปอัมพวาสามารถซื้อตั๋วรถตู้ได้ที่อาคารดีช่อง 9 ราคาที่นั่งละ100 บาทและออกมานั่งรอรถที่ช่องจอดหมายเลข54ค่ะ
โอ้น่าสบายอยู่ เดินทางกลับบ้าน วันนี้เดี๋ยวจะถามพ่อว่า จะไป ดำเนินหรือว่าอยากจะนั่งรถไฟไปมหาชัยนะคะไม่เคยมีคลิปไปไหนมาไหนกับพ่อแบบจริงจังเลยสักทีหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้มาเข้าห้องน้ำก่อนที่นี่ที่สถานี เดินรถจังหวัดสมุทรสงครามนะคะหรือว่าแม่กลองนั่นเอง นัดกับพ่อไว้พ่อกำลังเดินทางมาด้วยรถสองแถวนะคะ ก็กะว่าจะ ไป รอ พ่อ
นัดแนะกับพ่อไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรูร้านประจำที่แม่พ่อเป้งพี่พรและก็ปรางชอบมาทานกันแล้วมานัดเจอกันที่นี่นะคะ
ระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะแอบแวะ ร้านรู ตรงนู้นเป็น ธนาคารกรุงไทย เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟค่ะ แล้วก็เอาน้ำส้มปั่นนะคะ นี่เป็นโต๊ะประจำที่เราเคยชอบมากินกับแม่
ฮัลโหลพ่อร้านก๋วยเตี๋ยวรูอะที่แม่ชอบกินอะจ้ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันจ้ะ นี่
จะเองคอยแม่อยู่ โตเนี่ย
พาเที่ยวหนูจำไม่ได้แล้วตั้งแต่ปีไหนนะที่เราไปเที่ยวกันอะ
46 1 พฤษภา 46
อ้าวแล้วแม่เสียปีนั้นเหรอ
ปีนั้นเลยดิ
เหรอ
อืม
มันเร็วจังอะ
เอ้ย21 ปีแล้ว 46
ระหว่างไปดำเนินกับไปมหาชัยราชฉลอง
ถ้าลองเรา
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่หมูน้ำแดงใช่ไหม
มาแล้วนะคะสำหรับพระเอกของปางในคลิปนี้พ่อปางเองค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อจำแทบไม่ได้
อร่อยไหมล่ะ
แบบว่า ทองบานเลย
ทองบานเลยเหรอ่ะ อ๋ออยากมีตังค์ซื้อทองเหรอ ไปพ่อ ไปค่ะ เฮ้ยรองเท้าเท่มากเลยรองเท้าใคร
ครับไอ้บอลเก็บเป็น10คู่นะบอลแตกทิ้งไว้
ถามจริงเขามาลืมเปล่า
แต่มีแน่นอน
ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟแม่กลอง
ไทย
เดี๋ยวจะพาพ่อไปดูรอบรถไฟก่อนนะคะ ถ้าพ่ออยากไปเราก็จะได้เดินทาง
แหมน่ารักเชียว มาเดี๋ยวไปดูรถไฟกัน
นี่แน่นอนที่จะลึก
พ่อเรามันน่ารักมาก
ถอดไปอันนึง ถอดน็อตไปตวงที่ระลึก
<laughs> ให้หนูถอด หมอนรถไฟไปที่บ้านเหรอ
กี่โมงเนี่ย
รถไฟมารถไฟออก 11:30 นั่งชั่วโมงหนึ่ง
เราออกจากนี่ อืม
นั่งชั่วโมงถึงเที่ยงครึ่ง
อืม
บ่ายโมงครึ่งเรากลับแล้ว หรือว่าเราจะกลับตอน 4:40
4:40ก็ไม่ได้ ต้องกลับไปเอาอาหารมาประมาณ3 โมงนะ
จากวางแผนไปเที่ยวดำเนินสะดวกเปลี่ยนเป็นจะไปท่าฉลอมด้วยรถไฟ เวลาไม่ถูกใจป๊าค่ะ เพราะจะต้องไปให้อาหารลูกน้องก็คือน้องหมาวัดนั่นเอง พ่อมักจะไปให้อาหารอยู่เป็นประจำเลย ก็เลยเปลี่ยนแผนมานั่งทานกาแฟสดแบบชิลๆ คุยกันนิดหน่อยกอดพ่อเบาๆ แล้วบอกพ่อว่าหนูลาออกแล้วนะ พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระขอให้หลวงพ่อบ้านแหลมช่วยดูแลลูกๆของพ่อให้สุขภาพแข็งแรง งานดีมีเงินใช้เจอแต่คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
สาว
แปด
มีหนูตอนอายุ31
แล้วกี่คน
ไม่ต้องบอกว่าผมนั้นเหมือนใคร ผมเนี่ยละเหมือนพ่อ
เป็นนิสัยกล้าทักกล้าถามปรางนี่แหละเป็นลูกพ่อที่สุดเลย เล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ที่แม่รักก่อนนะคะ เมื่อยังเด็กอะปรางไม่ค่อยชอบพ่อเท่าไหร่เพราะพ่อเป็นนักดื่ม แต่นั่นก็คือ 2% ที่ไม่ดีของเขานอกนั้นเขาดีทุกอย่างเลยนะ
อุ๊ย อะไรไม่รู้เหนียวเหนียว
เป็นผู้ชายที่ทำงานหาเงินคนเดียวดูแลครอบครัว พ่ออยากให้ลูกคนที่2เป็นผู้ชาย
เกือบไปแล้วมีบ้าง
ซึ่งแน่นอนค่ะปรางเป็นลูกคนที่2และก็เป็นผู้หญิงด้วย แม่บอกว่าพ่อเห็นปรางปุ๊บนี่คือแบบเสียใจไม่พาแม่กลับบ้าน แม่ต้องนั่งรถสองแถวกลับบ้านเองปรางเลยตั้งปณิธานว่าเราจะต้องเป็นลูกที่ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง และจะทำทุกอย่างที่เขาขอไม่แตกแถว เป็นเด็กกิจกรรมเรียนรอดอรวมทั้งไปสอบราชการหรือรัฐวิสาหกิจด้วยเพราะเขาหวังว่าอยากให้เราสบาย แน่นอนค่ะ มันก็ดีแต่มันดีกับปรางแค่คนเดียว ซึ่งความฝันของปรางจริงๆก็คือ มีอาชีพที่ทำได้ตลอดชีวิต ไม่มีเกษียณ และสามารถดูแลพ่อคนข้างๆคนนี้ ดูแลคนในครอบครัวของปรางให้ได้ สาธุค่ะ
ไว้น้ำกัน
โดยปกติแล้วปางจะซื้อของขวัญให้พ่อก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะ เช่นหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้า เครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์ เครื่องดูดน้ำตู้เย็นและพัดลม แต่ปีนี้พ่อมาเลือกเองค่ะ เขาเลือกเข็มขัดกับชั้นในชาย
7:30ไงพ่อ เดี๋ยวรถไฟมา ตื่นตาตื่นใจไหมล่ะ จริงๆพ่ออยู่ต่างประเทศนะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะ ถ้าเกิดเรานั่งรถไฟนะพ่อ เราได้โบกมือ bye bye นักท่องเที่ยวข้างล่าง
รถไฟมันหยุดไม่ได้นะ
แต่ว่าเขาขับช้าๆไง ดีเด เย้
มาลูกเลอะเลยได้น้ำหอม
ดีเด
<laughs> ลูกนั่นน่ะ นี่ลูกเป็นร้อยแล้วมั้ง อันมั้งเสียงบุ๊ดบุ๊ด
ยัง มุมนี้ดีกว่า
2 ล้านน่ะ ชลบุรีอันดับหนึ่ง2 ล้านคนภูเก็ต900,000มี10 จังหวัดแต่จังหวัดเรายังไม่ติดเลย1 ใน 10อ่ะ
นี่ขนาดคนเยอะไม่หรอกจังหวัดเราเล็กไง มันเป็นเหมือนแบบเขาผ่านมาแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
ของชลบุรี2 ล้านคน900,000ภูเก็ต
แต่กลางคืนอ่ะชลบุรีคนเยอะจริงพ่อ เอากับเขาด้วย นี่อันนี้ฮะก็คือตัวอย่าง
เก็บแล้ว เก็บร่มแล้ว
เก็บร่มเก็บร่มแล้วกำลังมาแล้ว
เก็บร่มแล้วเก็บร่ม เห็นได้
ด้วยกันใหญ่อะเริ่มแล้ว
แล้ว
<laughs> ไม่ต้องกลัว
ฟัง
One, two, three.
เต็มทุกตู้เลย
อย่างนี้แหละประมาณนี้
กลับบ้านกลับบ้าน
ตอนแรกที่หนูมานะคนไม่เยอะขนาดนี้
เยอะเลยเยอะทุกวันละ วันเสาร์อาทิตย์เยอะใหญ่
เห็นไหมเราต้องทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวบ้าง เย้ ดีไหม อากาศดีไหม